หลายเลยทุกคนมึงเนี่ย อ้าด เฮ้ยดำหงอยู่ป๊า ป๊าด
ลงในพี่น้อง งามเนาะ
ป๊าดหลาย อืมเดี๋ยวหลายเลยทุกคนป๊าด เดี๋ยวมากินนำกัน สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
สบายดียามแลง เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาต่อยเอาแมงขี้ไห่เนาะว่าสิได้หลายคือมื้อนั้นหรือบ่นะทุกคน แนมไปเห็นแล้วเล็งอยู่พี่น้องกกม่วงมื้อนั้นไปหาหน่อไม้แล้วเห็นมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเอานะทุกคนไป สูบเอาน้ำก่อนเนาะ ไปสูบเอาน้ำใส่ผูกก่อนทุกคน เจ็บแอว จะเป็นอย่างๆจนบ่เที่ยงเลย จะกระดูก คิดอย่างคิดแล้ว เออเป็นที่แล้ว บ่ได้เบิ่งมันสิหายแล้วเนาะสูบเอาน้ำใส่ น้ำที่สิไหลดีแล้วเนาะ ขอน้ำเด้อ เอ้า
น้ำมันลง
มันลงบ่นี่นะ เฮ้ยที่สุดนะ
ได้ขึ้นมาเลย
เออมันลงมันม่อนม่อน พอแล้วเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดอันนี้อีกพี่น้องมัน เฮ็ดอันนี้ ตัวนี้บ่ เขาสิผูกเฮ็ดแนวแหย่ก่อนพี่น้อง บ่ทุกบ่เห็นผูกกัน
ผูกคล้ายๆคือผูกกระตาลไข่มดแดงค่ะเด้
คันเฮ็ดสองนี่มันเงี่ยง
เฮ็ดซอง
จุ่มแบบนี้แล้วบัดแก้แล้วแก้ยากๆเลยจนเอามีดตัดออกตอนมัดก็มัดยากๆ ส่ำนี้พอบ่ มันได้ฮอดสะหาขาพุ่นเด้อนี่นะ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
พอดีแล้ว
แค่อันแมงขี้ไห่บ่คือไข่มดแดง มากินน้ำ
อืม
เอาอยู่น้ำกิน ให้สเปรย์แบกไม่สาวพี่น้องรู้สึกเจ็บเจ็บหลังจังได๋ก็บ่รู้เป็นหยังวะ เฒ่าก็บ่แม่นดอกนะสินอนทับหยังจักอย่างหนึ่ง เออ รู้แล้ว นอนเว้านำสาวลอยอยู่ในเตียง ตอนเว้ากันมันบ่ได้สนใจว่านอนในไสเดะ เว้ากับน้องโดนๆโทรหากันเทื่อหนึ่งเวลาวันหยุดเด้พี่น้องเขาเจ้าโทรมาเล่นนำ สาวลอยกับบ่าวต้น มีแต่ผู้ตุ้ยๆป๊าดแมงขี้ไห่นะแปะ <laughs> ป๊าดทุกคนมึงเนี่ยผู้ ป๊าดเอาแถวต่ำก่อนเด้อค่ะเอาแถวต่ำก่อนเด้อค่ะ ป๊าดเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ เลยผู้เชี่ยวชาญเรื่องแหย่แมงขี้ไห่เราอดใจบ่ไหวเด้อ บอกเราเอาตัวต่ำมาใส่ตัวเทิงๆก่อนเรา สะออนเนาะ มันหลายแฮงเด้พี่น้อง แม่นบ่มันตกบ่แปะ
อืม คันบ่มักคันมักแสงแดดบินไว
บ่มักแดดว่าแหย่ยามมื้อเช้าอันใดอยู่เนาะ
คันเช้าคันตะเว็นตก
เจ้าถ้าเบิ่งพี่น้องสาวแปแหย่นะสิได้หลายส่ำใดทุกคน มันไกลอยู่มันบ่อยากเห็น แถวต่ำแปลบ่พาแหย่ก็ยัง เอาอันขู่เคาะเอา
มาไปเลยบ่ได้บินไปเบิด
หลายส่ำใด มันบินแล้วอันนี้นะป้าได้หลายเติบมันยังบ่หลายเท่ามื้อนั้นเอามาเอามาเอาเด้อ นี่ตัวเหลืองๆแต่มันอยู่ในกกม่วงอะ เหลืองงามมาเลย
เบิ่ง
ป้า
เบิ่งเฮิงบ่ได้ทุกคน บิน
ไป ไปอีหลี ต้องเอามาใส่น้ำอันนี้เนาะคันใส่แล้วมันสิบินไปเบิด นี่ทุกคนหลายแฮง
แมงสร้าง
แมงสร้างน้อย ปาดพี่น้องเห็นคือสลัดเห็นบ่ แมงขี้ไห่หรือว่าแมงสร้างน้อยนะทุกคนมื้อนั้นเราไปเอาได้น้อยเดียวมื้อนี้มาเบิ่งทุกคนหลายแฮง หน้าแล้วก็มีมาเบิ่ง มาเบิ่งป้อมไว้ ไอ้ก้มกล่องทุกคนอยู่ว่าไอ้เตี้ยกล่อง โอ้
บินนะ
ยบินเลยนี่เนาะ ถ้าผู้ใดตื่นดึกนะพี่น้องมาเอาแต่เช้าๆเราตื่น ผู้ผ่าน ขี่แม่งขี้ไห่เข้าตา เอาตัวต่ำสิ ตัวต่ำกับบุ้ม ตัวต่ำกับบุ้มเหรอ
บินไปเบิดเหรอ
เออ เอาตัวสูงตัวใหญ่
เออมันบินไปนำเนาะ
มันก็บินมา เอาเอาบ่เห็นหูบ่ สูงเหรอ ให้สาวแปเอากันทุกคนเพิ่นผู้สูงป้าสอนๆกันยังบ่พี่น้องเด้ ขอเลย ลงเยอะ ลงบ่ อาจสิบ่เห็นเด้อทุกคนเด้นี่แมงขี้ไห่ นี่
ขึ้นมันก็มี
นี่ กินได้เด้อทุกคนแหน่บินไปเบิดแล้วแมงอันมีปีก อืมได้หลายเติบเนาะ มันมีปีกแล้วมันบินไปง่าย บ้านพี่น้องกินอยู่บ่เด้เนาะบ้านเฮาน่ะกินเด้อทุกคน บ่แม่นแนวแปลกเด้อพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นแมงสร้างมันมักกินใบไม้กินแต่ใบไม้เลยบ่กินแนวอื่น ยามนี้หลาย กินดิบก็ได้ทุกคน สมัยรัดเป็นเด็กน้อยกินดิบเฉยเด้ แต่ว่าใหญ่มาแล้วบ่กล้ากินหากกินดิบน่ะมันสิออกแบบ มันๆแล้วก็ แซ่บๆนัวๆมันๆนัวๆแต่ว่าคันกินสุกนี่ก็คันคั่วใส่เกลือก็สินัวๆ
อืมแบบอ่านเลย
ป๊าดหลายเลยทุกคนเบิ่งแหน่ อ๊าดเบิ่งแหน่พี่น้องกกม่วงจะเหลือแต่ก้างมันใบบ่มีก็ญ้อนแมงอันนี้ล่ะพี่น้องกินมันมักยอดม่วงรสชาติมันล่ะสิแซ่บสำหรับบ่เคยกินยอดม่วงจักเทื่อทุกคน แมงขี้ไห่เดี๋ยวเราสิมาแหย่กับน้องสาวนำมื้อนี้คาดว่าน่าจะได้หลายเติบเนาะเพราะว่ามันหลายไป เดี๋ยวเราสิแหย่กันเบิ่ง มันสิไปทางไกลกันเนาะตะเวนตกดินแหละคันตะเวนบ่ตกดินนี่แหย่บ่ได้มันบิน ถ้าแหย่ยามมื้อแลงต้องแหย่ยามค่ำๆหนึ่งสองสาม ลงมาเลย น้อยเดียวนะ
อันสิได้แต่มันอันปากมันอันนั้นนะทุกคน
เออเอาใบตองใส่ลงไปเนาะมันจังบ่บินไปเนาะ
อันปากมันบ่เออก้นมันบ่ยาวไงเด้
ปากมันบ่ยาวกว่า นี่ทุกคนสองกำนะ
สวิง สวิงแดงๆนะแย่ได้กินนะภาพค่ะก็ลิ
ถ้าแหย่ตะกี้นะเฮาเอาอันนี้ใส่เอ้า เนี่ยสองบัน เห็นแล้วบันนี้ไป
ตะกี้เราเคยไปแย่แล้วแย่ไปแย่มาแล้วมันหลุดในต้นไม้อยากหายมันไปเบิด
เสียงก็จะเอาบุญบาทเปิดตู้ตึง
ยังบ่ทันฮอดมื้อติ
ๆบ่ก็เอาเริ่มต้น
เออ
นี่มันเป็นแบบนี้ แล้วแม่ก็ไปเอาแมงขี้ไห่แบบนี้นะ ไป มาจับคือเก่าอยู่เนาะ เนี่ยทุกคนดำหุ่งอยู่เนี่ยพวกปอด ลายดีพี่น้องมึงเนี่ยพวกเป็นคู่เป็นคู่อยู่ มันตกลงไปใส่ใบม่วงแล้วมันบูบินไปหาว่าเอาใบม่วงใส่แล้วมันเด่นบ่
เพิ่นบ่มีแหละเพิ่นก็บ่อยากบินได้บัด
ตัวนี้ลายลีนี่ ดำก็ยุ่มอยู่ นี่ เคาะให้มันตกลงไปใส่สวิงความหมายนะก็คือแบบถ้ามันตกลงแล้วแล้วได้หลายแล้วก็เอามาเก็บใส่คู่ เนี่ยทุกคนเราลงมาแล้ว หลายแล้ว เอาเถอะละน้อยยันบินไปเบิดบ่ เนี่ยทุกคน แต่บักลายเนี่ย ไวอีนี่เนาะไต่ก็ไวบินก็ไว ไปใส่คู่ วนเวียนอยู่บนเก่าง่ายกว่าแย่ไข่มดแดงหากแต่ว่ารสชาติเนี่ยอาจจะบ่ คือกับเม็ดไข่มดแดงเด้อ
รสชาติข้าวว่าแซ่บเลยแซ่บ
แซ่บนางกินเหรียญเนาะ
นั่งกินหลิ้นหยำคล้ายๆคือกินขนมหยำกะโลกกะโลกกะโลก
ลาย พี่น้องเคยกินอยู่บ่นี่ อันนี้นะถามซื้อกับขายพี่น้องภรรยามันตับ <laughs> บางคนกับบ่มักมันกินกงใหม่เด้
กินต้นไม้เบิดเนาะอยากหายแต่เพิ่นก็ได้ ปลูกต้นมะม่วงมาเพื่อสิใหญ่กินใบมันเบิด
ต้นมักทุเรียนเนี่ยเขาเจ้าก็ยัง อันนั้นเด้มันมักกินเนี่ยทุกคน กันสิว่าแย่ไม่กี่หายคายนี่ป้าที่เท่าเนาะ นี่ ถ้านับเป็นโตนนี่ได้เงินหลาย แต่คนหุ่นเลย
บินนี่คือแม่ผึ้งนี่เนาะ
อ๋อก็แบบหุ่นเลย หากมันตกหลายกว่าบินเนาะมันได้ป้าหลายอี
บ่อยมันลายเด้อค่ะ เอาเข้าบ่ถึก
เขาถึงนะ
ไปเบิดเลย ว่าบินนี่คือแม่ผึ้งนี่
ลายเลยไป
อ๋อบินนี่คือแม่ผึ้งนี่ทุกคน
คือสิได้หลายเนาะ
ฮะ
ข้างนี้ยังบ่ทันเราตอก ลงมาเบิ่งก่อนที่สิได้หลายอยู่ ซื้อกว่านักๆซื้อกว่านักๆเด้ หลายบ่ โอ้ยไปสับหมองสับเปะ ทำกันเนาะ วันละวันละถ้วย เนี่ยทุกคน หลายแห้งแม่นบ่ เอาไปถอกใส่คุกก่อน บ่ไปบ่บ่ไป
กำไว้
จำไว้แล้วพลิกลงเลยเนาะ
อืม
ไปมา มายังมาอยู่บอนเก่าคือเก่า บ่มีทางไป เอาแล้วแล้วขึ้นมาถือ อ้าหลายอีก กาแฟที่สิแทนใจเนาะ
<laughs> อันนี้ว่าถือวอดแล้วมันได้หลาย
เลือกเลข
<laughs> มันบินไปหมด
เลือกเลขบ่เป็น
เราไปเตาะมันนะคอยเอาลงทางหลุมหลุมว่ามันอยู่
อะไรบ่
เออ เอาไปเตาะวันโตมันอยู่มันบินไปหมดแล้วแหละ อ้ามันบินนี่ก็แม่ผึ่งนี่ โอ้เนี่ย
เลือกเฮ็ดบ่เป็นถ้าจงไว้เข้าแป้งแหน่
มันไปขังนั้นแล้ว
ฮะ
ไปขังนั้น
ไปฝังนี่แล้วบ่ เออมันก็วนเวียนอยู่นะไปเนาะ
มันมีต้นเดียว
เฮ้ดำหงอยู่ ว้า
มันมาบางใดนี่
โอ้ดำหงป่อแต่ไปนี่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 เทิง
อ่าใช่
เด่น
มันขึ้นเทิงเบิด
เห็นเดี๋ยว
เออเห็น
ดำหงอยู่
แล้วเขาไปที่ เอ้ยบินไปเบิดแล้ว
อยู่บ่ได้ โอ้ยมันอยากขวมไปสวิงมัน
หันเทิงแล้วมันอยากความ
คืออยากขวมบ่
มันสวิงมันอะไรมันบ่ยาวเลย
แต่มันจะเกลือแง่แล้วรับนับบ่ถ้วนแล้ว เดี๋ยวสแปรเปิดเบิ่งเนาะว่าก็สิหลายเลยตัวนี้นะ
ขึ้นแล้วก็เออเดี๋ยวเห็นบ่
ปาดหลายเลยทุกคน
กำหนึ่ง
กำหนึ่งเลย มีแต่แมงขี้ไหล้วนๆเนาะ มื้อนี้ได้หลายเลย เนี่ยกรอบมาแล้วก็ถอกลงเลยทุกคน ปาด ตากล้องก็จนเงี่ยงกล้องนำยัดแมงขี้ไหไป อ้าได้หลายไวเลยพี่น้อง
ต้นเดียวลบไปลบมาลบไปลบมา ได้พ่อขัวพ่ออืม เป็นถ้วยพอ
<coughs> บ่ฮู้ว่าหอบที่เท่าไหร่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะซอแปกำลังแหย่ป๊อดแตกวุ่นๆอยู่นะพวก สับกับแม่ผึ้ง บอกเลยเลยว่าคือสิหลายแฮงทุกคน ไป จะไป ครึ่งให้สเปรย์ครึ่งกันทุกคน แมงขี้ไห่เนี่ยพี่น้องเป็นอิหยังที่แย่ง่ายเลยทุกคนคันมันบ่มีแดด อุปสรรคก็มีแต่แดดเท่านั้นนอกหันก็คือแย่ง่ายเนาะ ตัวนี้บ่หลายปานใดบ่เออซ้ำเก่าเนาะ อ้อยังหลายอยู่ถือว่ายังหลายอยู่ทุกคน
ขึ้นบอนเก่าก็ยังได้ซ้ำเก่า
อ้อเราใส่เอาอันนั้น แย่บอลเก่าก็ยังได้ซ้ำเก่า อ้อหลาย อืมงามดีเนาะ มาดูสิแย่บัดนี้ จักแย่เลยพี่น้องหลายมื้อนี้พู้ มื้อนี้ได้หลายเนาะมื้อนั้นได้บ่ครึ่ง
ถ้วยหนึ่งแล้ว
มื้อนี้บ่ได้ครึ่งตัวนี้ซ้ำ มื้อนั้นไปเลาะหามื้อนี้น่ะเห็นแล้วก็เลยมาเอา ปลาทุกคนอยู่หลุมมันอะไรนี่เบิ่งแหน่พู้ คนก้อนอยู่มีแต่แมงขี้ไห่เบิดเลยทุกคน กินใบม่วง ปลา ตัวนี้แห่งหลายนี่
เกือบไปเบิ่ง
ตัวนี้ได้หลายดีทุกคน หลายเนาะหลายบ่
จับเก้า
อืมสำเก่า
ลายกว่าเก่าอีกหน่อยหนึ่ง
ป๊าดตรงนี้พี่น้อง งามเนาะตัวสีเหลืองๆมันกินใบม่วงมันคือเหลืองไปเลยว่ามีแต่สองสี
มันมีสองสีสีมน
สีม่นเด้อ
เด่น
พี่น้องเบิ่งสีมันก็คักดู
เด่นมันมีสีมนแล้วก็สีเหลือง
เออ
สีเหลืองๆค่ะนะ
ป๊า ดสีเหลืองๆได้จับแล้วมันติดมือ
เป็นเผ็ดเนาะ
เป็นเพชรแต่คือสีหนาเขาแต่งหน้าแต่ยังหน่อยนะเอาแมงอันนี้แล้วเอามาทาหน้ามันเป็นสีหนา บ่มีอันเครื่องสำอางเลยตอนเป็นเด็กน้อยนะ
คล้ายๆเฮาก็ยังเอาทูแต่งหน้าเด้เอากับเอาอัน
เออ เอาปีกมันอืมเด่นบ่
หนังมันน่ะ มาถู
เด็ ลายดิ แย่จักบาทสองบาทแล้วก็เมื่อเนาะ
อืม
ค่ำเลย
ถู เอฟ ซี เพิ่น หลายจักเป็นถ้วยแล้ว
ทูให้เพิ่นเบิ่งดู เออเด่นเป็นอันนี้เนาะ เด่นพี่น้องเป็นสีเหลือง
ถ้าถึกแดดมันเป็นเหลืองๆเด่น
เหลือมเหลือมเลย
เหลืองๆ
บ่เห็นดอกมันอยากมืดละ
อืมเหลืองๆนี่คือเครื่องสำอางนี่
คือเลยคือคือเครื่องแต่งหน้าผู้หญิงเลย
คืออัน
ไปบ่เขาทูหลังมันก็เป็นสีดำลงไปเนาะ
สีตา
ตัวเขาแต้มตานะ อะไรนะบ่ เด่น อาอยู่เลยก็ มืดละ พอละ <laughs>
เป็นของแย่ม่วน
สำนีแย่ม่วน แย่ตอนมืดเนี่ยม่วน อืม ป๊าดหลาย โอ้ เท่าละ อะไรเมื่อแล้วมันของป้ารอบนี้คือสิได้หลายที่สุดเลยทุกคนเดี๋ยวถามเบิ่งนำกันพี่น้อง หอบสุดท้าย คันลำวงกับหอบสุดท้าย อย่ากัดกดมันได้ลูกอ้า หลายดิ หอบนี้ละลายแฮง จะเตะคู่ขวมเด้คือแย่ไข่มดแดงนะหอบสุดท้ายแล้วเตะกระตาขวม ป๊าดตรงนี้ทุกคน ไป
ถ้วยหนึ่งเพื่อน มันแบน โอ้ยลูก เออบางหลักก็จากเบิ่งนะอ่ะอันนี้อ่ะ อันนี้ลูก
อืมบินไปเบิด ป๊าดหลายดิ กล้นขึ้นมาเบิ่งดูไปบัดถอกแล้วแหละ ว่ามันสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้ เดี๋ยวใส่สเปซเซาให้เบิ่งมาหน่อยก็พอมาหน่อย
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งก่อน เอฟซีเบิ่งก่อนลูกหลานคำแพงแม่
เอาดูมึงเอากันดูลูก อืมได้หลายเลยทุกคนป๊าดติโถ
ยังบ่ได้เบิดเป็น
เซาขึ้นมาอีก
มือบ่ใหญ่ มันก็ลูกเออบักหลักก็จะเบิ่ง
เอากันดูลูก อ่าทุกคน
มือบ่ใหญ่
หลายแฮงมันสนใจว่าแม่หาหยัง หลาย ไปเมื่อวันนี้ เมื่อเมื่อเมื่อมวนจะกัดสวิงขาดแล้วนะ
ไปได้ลูกมันเบิดละ
เอาออกเอาออกเอาออก เอาออกดู
ขึ้นขึ้นมาเลย
ซื้อมาแล้วเนาะไป มืดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
สองคนอยู่เถียงนานี่
มาได้ลูกมามา
ไปเมื่อพี่น้องเอ้ย พอกันอยู่เพื่อนเราเชื่อหม้อขัวขัวมื้ออื่นก็ได้บ่ไป
ฮะ
ขัวมื้ออื่นก็ได้บ่ เอาใส่ตู้ไว้
เอ้ยใส่สูอ่ะ
มันมืดเลย
น่าไปกินเราได้มื้ออื่น บ่ายกินกับเขาก็ได้
บ่ายกินกับข้าวห่อกับผักกระโดนได้อยู่
ฮะ
ห่อกับผักกระโดนคือมาเป่งได้อยู่
ได้
ไปพอกันมื้อเช้าทุกคน หลังจากไปแย่มาแล้วว่าเนี่ยทุกคนแมงขี้ไห่บอกได้เลยว่าได้หลายแฮง เดี๋ยวสิขัวเนาะทุกคน แมงอันนี้เฮ็ดได้แต่เมนูขัวอย่างเดียวเลย ป๊าดหลายดิมื้อนี้ อาหารกระป๋อมเลยนี่ ข้าวมันกระป๋อมเลยทุกคน ว้าว จนครึ่งหม้อ นี่
แมงจีไห่หลายสุดแต่ส่ำนี้ละตัวนึง
หลายสุดแต่วันนี้นะ มีหลายที่สุดเลยนะนี่ ป๊าดทุกคนมันคือหลายนะใครอยากกินมาเด้อพี่น้อง แถวตลาดก็มีแล้วเขาเจ้าขายอยู่คันยามนี้คันผู้ใดที่ว่า หาบ่ได้นะ ป้าแนะนำว่าให้ซื้อบ่ได้เลย
มันสิบ่แพงปานใดแมงจีไห่
บ่แพงแม่งจานละสิบพันก็กินจนเมื่อยเนาะ เอาเบิดคู่โตเลยทุกคน เดี๋ยวสิขัวเนาะบ่ฮู้ว่าทอดได้หรือบ่บ่เคยกินเนาะแต่เนาะเขามีแต่ขัวเอา ใส่ลงไปเนาะ ถ้ามันผดกันพี่น้องคันอยากให้มันนัวก็ใส่รสดีนำ บ่ หลายพี่น้อง ป่านอกน้ำอะไรมันตายแล้ว สุกแล้วว่าจากพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคน อ่าใส่หัวสิไคร้กับผักใบผักใบมะหูด จนครึ่งหม้อโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน สุกแล้วทุกคนคันมันดังกรอบๆแคบๆเลยสุกแล้วมันโอ้ปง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  เบิ่งแหน่ผู้ เนาะ ขัวแมงขี้ไห่ผู้ใดแน่เคยกินทุกคน หอมเนาะ แม่นดอกไผ่มันสิไหม้หม้อแล้วเนี่ย เลยหอม
ชิมก่อน หลายกว่านี้
อืมแซ่บอีหลี อืมแซ่บเลย แซ่บกว่ามื้อนั้นอีก อืมแซ่บ มากินนำกันพี่น้อง นัวๆเนาะ เพราะว่าใส่รสดีกับเกลือ หอมๆนี่ทุกคนมาเด้อมากินนำกัน อืม ยำกินความแซ่บความมันแล้วก็คายเปลือกมันที่มันแข็ง